สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้ก็อยู่กับช่องสไตล์อีสานบ้านนาคือเก่าเนาะ มื้อนี้มาเลาะป่าอีกแล้วพี่น้อง ตอนนี้ก็อยู่ทางหลังเขาเนาะ มากับน้อง ขึ้นภูพี่น้อง มาหาเห็ด หมานแล้วล่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งกันว่าเป็นเห็ดหยัง นี่ เห็นบ่พี่น้อง โอ้ย เห็ดระโงก เห็ดระโงกขาว แต่มันออกเหลืองๆ แต่เพิ่นเอิ้นเห็ดระโงกอีหยัง นี่ พวมออกจากไข่เลย แต่ว่าก็ใกล้สิบานแล้วล่ะ มันหมานพี่น้อง เห็ดนี่ก็พี่น้อง เห็ดเผิ้งนกยูงอันนี้ กำลังออกดอกแดงๆ เลย บรรยากาศเทิงเขา ฝนก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเนาะพี่น้อง เมื่อยหลาย กว่าสิปีนขึ้นมาได้ เห็นอีกแล้วพี่น้องดอกหนึ่ง เห็นบ่นี่ ดอกแดงๆ เนี่ย เพิ่นกำลังขึ้น บ่เห็นคน เพิ่นก็มาหาหลายเนาะแต่เช้า ตอนนี้มาก็สิบ่าย 2 บ่าย 2 แล้ว บรรยากาศ เอาสิได้แต่ละดอก โอ้ย ย่างเป็นกิโลแล้วจั่งได้ดอก เห็ดบ่ค่อยมีเนาะแถวบ้าน แถวทางพี่น้องคือสิหลายแฮง ไปหากันต่อ เมื่อยขนาด พ้ออีกแล้วพี่น้อง พี่น้องป้องปาย <laughs> นี่ สามดอก พี้ดอกหนึ่ง เห็ดระโงกขาว แต่มันก็บ่ค่อยขาวดอก อยากออกเหลืองๆ ดอกเหลืองๆ สามดอกพอดี เพิ่นเกิดอยู่ในอัน ใต้อันโคนไม้ โอ้ย ออกเนี่ย โอ้ย ได้แต่ดอก ความงามเลย เมื่อย อ่ะ พอละ ดอกแดงๆ นี่ เห็ดเผิ้งพี่น้อง เห็นบ่ นี่ อุ้ย ดอกงามๆ แบบนี้ดอกนึง แต่ว่าขาบ่ค่อยยาวปานใดพี่น้อง พวมจุ่มๆ เลย เฮ้ย มัน เห็นอีกแล้วพี่น้อง ขาวดอกใหญ่ๆ เลย แต่ว่ามีดอกเดียว โอ้ย แต่ว่าอันนี้มันเฒ่าแล้ววะ มันเหี่ยวออก เดี๋ยวสิเอาดินมันไว้ โอ้ย งามๆ เลยพี่น้อง นี่ เห็ดระโงกขาว มาถ่ายพี่น้องเบิ่งใกล้ๆ เบิ่ง ดอกงามๆ เลยพี่น้องเอ้ย นี่ เห็นบ่ เฮ้ย อ่ะ พี่คลิป ไข่มัน ไข่เห็ดระโงกเนี่ย ระโงกขาว เออ เห็ดระโงกเหลือง ดอกน้อยๆ มาเบิ่งใกล้ๆ เห็ดระโงกส้มหรือเห็ดระโงกสีหยัง เบิ่งบ่ออก มันเกิดในหินมันอัน ขาอันนี้บ่ มันเปื่อยนะ โอ้ย ดอกแบบใหญ่ ไป นี่พี่น้อง นี่เรียงกันเลย ดอกใหญ่ ความสูงเนาะ อู้ ดอกใหญ่ สั่นๆ อยากให้พี่น้องเบิ่ง มันสมบูรณ์ไป ขามันบ่ได้ อุ้ย ขามัน อุ้ย สี่ดอกอะ อู้ แบบใหญ่ ถ่ายพี่น้องเบิ่งในกระตา ได้หลายเติบแล้วเนาะ เลย บ่กล้าปากแฮง คนสิเห็น คนสิได้ยิน โอ้ย ไข่ อันนี้บ่ใหญ่ปานใด ต้องเคลียร์ นี่พี่น้อง ต้องเคลียร์เอาเนาะ อยู่หกเลย โอ้ย ต้องเอาขี้ดินมันออก โอ้ย พี่น้อง ดอกเห็ด มีดอกเดียว โอ้ย เอาแบบไง อ่ะ เป็นอีกแล้วพี่น้อง อู้ งามขนาด โอ้ อันนี้สินะ อุ้ย เดี๋ยวสิขอตัดเอาแต่ขามันนะ อุ้ย สั่นๆ โอ้ย สวยๆ เลย สองดอก ไข่มันคือสิบ่มี ดอกบ่ใหญ่ดอก ไปเบิ่ง ไปเอาเห็ด สองดอก มันบาน ออกมองแล้วดอกเนาะ นี่บ่ เดี๋ยวเอา นี่ สีเหลือง ฝนก็ตกห่ำพี่น้องเลย เนี่ยยามฝนเนาะ อันนี้เผิ้งสาดดอกงามๆ เลย นี่ สองดอก ฝนก็ตกกำลังเซา แต่ว่าก็สิหาอีกนิดนึงก็สิพากันลงเมือ มาเบิ่งใกล้ๆ เอาเนาะพี่น้อง เห็ดเฮาสิไปหา ได้แกงใหญ่เติบนี่ล่ะ มันบ่ค่อยมีหลายเนาะ แต่ว่าก็ถือว่าหมานอยู่ จะใดก็ฝากพี่น้อง กดไลค์กดแชร์ให้ช่องสไตล์อีสานบ้านนานี่เด้อ เจอกันคลิปหน้านะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สิขอตัวเมือซะก่อน มันค่ำแล้ว ประมาณสิ 4 โมงแลงนะ ฝนมันตกลงมา หาไปต่อบ่ได้ เพราะว่ามันถืกหินแล้วมันมื่นเนาะ ย้านตกเขา ไป